สวัสดีครับวันนี้ช่างหนุ่ยนะครับ จะมาปรับปรุงเครื่องเสียงแบบบ้านๆนะครับ คลิปนี้จะเน้นรีวิว ว่าอุปกรณ์เครื่องเสียงปี สองพันยี่สิบห้า มันถูกแค่ไหนนะครับ ครับเริ่มต้นผมก็ทำการรื้อก่อนนะครับ ซึ่งผมจะทำการเปลี่ยนนะครับตัว preamp นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับกำลังนี่เอาใส่แล้วแล้วก็มี พาวเวอร์แอมป์ นะครับ และมีตัวที่น่าสนใจนะครับนี่ครับตัวกันหอนนะครับกันเสียงรบกวนนะครับ โดยผมจะต่อนะครับบลูทูธตัวนี้เป็นตัว ห้าจุดสี่ นะครับมีไมค์ในตัวนะครับ ต่อเข้ากับตัวเมื่อกี้นะครับตัวกันหอน แล้วก็เข้ากับ ตัว เข้ากับ preamp นะครับ นี่ครับวงจรนะครับ preamp แล้วก็ P ออกจาก preamp ก็ไป power แล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็ไป แยกไป sub นะครับ sub out นะครับ เพื่อไปเข้าตัว ซับบ็อกนะครับ ซับบ็อก ที่ จะวางไว้ใต้เบาะ ฝั่งคนนั่งข้างนะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัว power เก่านะครับที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ราคาของตัวใหม่ก็ ผมงงมากนะครับถูกมากนะครับห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ที่แรกคิดว่ามันจะใช้การไม่ได้นะครับ แต่พอ เอามาลองแล้วถือว่าโอ้ประทับใจมากนะครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ ถูกแล้วก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้มันเขียนว่า ห้าพัน วัตต์นะครับ นี่ครับการต่อสายมีกาวมีรีโมทมีไฟสิบสองโวลต์นะครับกาวก็ต่อลงโครงรถนะครับ ครับ ส่วนตัวที่จะต่อลำโพงเราก็ต่อตาม สายเดิมนะครับอันนี้ของผมก็มาต่อไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นตัวปรับเสียงตัดสัญญาณนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสายสัญญาณก็จะมี สองเส้นนะครับมีเรียวกับฟอนต์นะครับก็คือข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะครับ นะครับเรียวกับฟอนต์ เมื่อต่อครบแล้วก็ เก็บสายเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวเก่าเราก็ทิ้งไปนะครับ นี่นะครับแล้วยังมีอีกไอเทมหนึ่งนะครับเป็น ลำโพงเสียงแหลมนะครับตัวนี้แปดสิบเก้าบาทนะครับได้สองดอกนะครับคุ้มค่ามากนะครับ ครับเมื่อเปลี่ยนเสียงแหลมนะครับแล้วเราก็ จะทำการทดสอบนะครับ คืออย่าง บอกว่างานหยาบมากนะครับ นี่รถช่างนะครับ งานหยาบมากนะครับ ไม่เน้นสวยงามนะครับ นี่เป็นตัวซับบ็อกราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้สายมาด้วยนะครับ สายก็จะมีสีแดงก็ไฟบวกนะครับ สีน้ำเงินก็เป็นรีโมทนะครับ ในอีกเส้นหนึ่งก็เป็นกาวต่อลงโครงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รายละเอียดนะครับ ใครสนใจค่อยทักมานะครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้นะครับ สวัสดีครับ